ทุกคนรู้กันไหมว่าทำไมพนักงานที่สนามบินเนี่ยถึงไม่อยากเข้าเวรดึกที่ Gate หกสิบสอง ของสนามบินดอนเมือง บางคนเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า แต่บางคนเนี่ยก็บอกว่าเคยพบเจอเรื่องหลอนๆกับตัวเองด้วยนะ Gate หกสิบสอง ของสนามบินดอนเมืองเนี่ยเคยเป็นจุดที่บุกอย่างรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด ของสายการบินไทยเนี่ยจอดอยู่ที่นั่น แล้วในตอนนั้นเองเนี่ยก็คือยังไม่มีผู้โดยสารขึ้นไปนะ แต่จู่ๆเนี่ยเครื่องบินเนี่ยก็เกิดตูมขึ้นมาคือเสียงดังสนั่นเลยทำให้ลูกเรือคนหนึ่งเนี่ยตุยในที่เกิดเหตุทันที หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีคนพบเจอเรื่องราวแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าที่เดินบนงวงต่อเครื่องทั้งๆที่ตรงนั้นไม่มีคน และบางคืนเนี่ยก็มีพนักงานบางคนนะ เห็นผู้หญิงเนี่ยใส่ชุดลูกเรือเดินอยู่ใกล้ๆกับเครื่องบิน แต่กลับไม่มีรายชื่อเธอในรายชื่อของพนักงาน และที่หลอนไปกว่านั้นก็คือบางคนเนี่ยได้กลิ่นไหม้จางๆนะ เหมือนกับวันที่เกิดเหตุในวันนั้นเลย และในปัจจุบันนี้ Gate หกสิบสอง เขาก็ได้ถูกปิดใช้งานไปแล้วนะ ใครที่ชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจให้พี่เกณฑ์แล้วกดติดตามไว้นะ เพราะว่าเรื่องหน้าหลอนกว่านี้แน่นอน แล้วเจอกัน